รสชาติไม่เลวเลยนะ
ที่นายมาที่นี่ทุกวันเนี่ย นายต้องการอะไร
จริงๆ ฉันแค่มาเตือนอะ ว่าให้เราสองคนไปจดทะเบียนสมรสกันได้ละ
มันจำเป็นด้วยอ่ะ
อย่าบอกนะ ว่านายยังคิดถึงไอ้นาที คิดถึงไอ้หมอนั่นอะ
นาทีเขาเป็นคู่หมั้นของฉัน ไม่ใช่เหรอ
พี่ก้าวกล้า หลังจากผ่านคืนนี้ไปแล้ว พี่สัญญาได้ไหมว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อกัน พี่ก้าวกล้า
และที่จะประกาศให้ทุกคนทราบก็คือ งานนี้ครับ
เมื่อก่อน ฉันเคยดูถูกนายนะ